สวัสดีครับทุกคนครับผมครับผมพอ Eksuwat su ยศเศรษฐชัยนะครับขออนุญาตนะครับแนะนำเรื่องราวดีๆนะครับผมได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับล้างทำความสะอาดใบหน้ามา5วันนะครับรู้สึกถึงความประทับใจนะครับก็จึงอยากนำมาแนะนำบอกต่อนะครับกับทุกๆคนนะครับผมใช้ผลิตภัณฑ์นะครับเป็นสบู่ ล้างหน้าสูตรพรีเมียมนะครับ Lenez นะครับ Lenez สูตรพรีเมียมสารสกัดจัดเต็มเกรดสกินแคร์นะครับสารสกัดจัดเต็มเกรดสกินแคร์ นะครับใน1กล่องนี้นะครับ1กล่องนี้จะประกอบด้วย2สูตรด้วยกันนะครับจะมีสูตรมะขามนะครับ จะมีสูตรมะขามนะครับก้อนนี้เป็นสูตรมะขามนะครับแล้วก็อีกก้อนเขียวๆนี้จะเป็นสูตรใบบัวบกนะครับสูตรใบบัวบกแอปเปิลเขียวนั่นเองนะครับครับสองสูตรนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับสูตรมะขามครั้งแรกเราใช้สูตรมะขามล้างหน้าก่อนนะครับเขาจะช่วยล้างทำความสะอาดผิวหน้าอย่างล้ำลึกนะครับลดรอยสิวนะครับทำให้ผิวหน้ากระจ่างใส นะครับแล้วก็หลังจากใช้สูตรมะขามล้างแล้วนะครับเราก็จะใช้สูตรใบบัวบกแอปเปิลเขียวนะครับสูตรใบบัวบกแอปเปิลเขียวนะครับล้างทำความสะอาดในรอบ2นะครับเพื่อเป็นการบำรุงผิวหน้าทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นนะครับไม่แห้งกร้านนะครับครับเห็นไหมครับคู่หูดูโอนี้นะครับครับผมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะล้างนะครับล้างแล้วก็จะมีผลลัพธ์อย่างไรนะครับผมครับ โอเคนะครับผมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่ขออนุญาตใช้ฝักบัวเลยนะครับ ผมจะเวลาล้างหน้าอาบน้ำผมก็จะทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับอันนี้แล้วแต่บางท่านนะครับครับแล้วก็ผมได้แบ่งสบู่ไว้นะครับครับ ได้แบ่งสบู่ไว้แบ่งเป็น2ก้อนแบบนี้ก้อนเล็กๆนะครับครับอันนี้สูตรมะขามอันนี้สูตรแอปเปิลเขียวนะครับครั้งแรกก็จะเอาสูตรมะขามล้างหน้าก่อนนะครับ เอามือถูเบาๆนะครับเอาเนื้อสบู่ออกมานะครับแล้วเราก็ ล้างใบหน้านะครับ ล้างใบหน้าครับฟองเขาจะละเอียดนุ่มมากๆนะครับฟองจะละเอียดนุ่มมากๆครับครับ ไม่ต้องถูให้เกิดฟองมากนะครับแล้วเราก็มาล้างที่ใบหน้าเรานะครับ ลำคอนะครับ เนินอกเราด้วยนะครับ ครับส่วนตัวผมเองผมจะสระผมไปด้วยในตัวเลยนะครับ ตัวผมเองผมก็จะสระผมไปด้วยในตัวนะครับ โอเค นะครับพิถีพิถันกันสักเล็กน้อยนะครับ ครับเพื่อความสะอาดอย่างล้ำลึกนะครับทำความสะอาดได้ล้ำลึกครับลดรอยสิวได้ด้วยนะครับ ก็ แล้วแต่ท่านได้เลยนะครับสังเกตนะครับว่าลืมตาได้นะครับครับผมไม่แสบตาไม่ระคายเคืองตานะครับลืมตาได้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปล้างออกกันนะครับ เนื้อเนียนนะครับเนื้อเนียนครับลืมตาได้นะครับ โอเค หลังจากใช้สูตรแรกไปแล้วนะครับสูตรมะขาม นะครับสูตรมะขามนะครับ ครับต่อมานะครับผมก็จะใช้สูตร ใบบัวบกแอปเปิลเขียวตัวนี้จะเป็นช่วยบำรุงนะครับบำรุงผิวหน้า นะครับทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านนะครับ ไม่แห้งกร้าน ครับ อันนี้แล้วแต่ท่านก็จะมีวิธีล้างแตกต่างกันไปนะครับผมครับแต่หลักๆก็เห็นไหมครับเนี่ยเอาเนื้อสบู่ออกมาครับเนื้อสบู่ออกมาเท่านี้นะครับ ครับแล้วเราก็มาล้างที่ใบหน้าเรา ล้างที่ใบหน้าเรานี่เป็นสูตรใบบัวบกกับแอปเปิลเขียวนะครับ ในสูตรของใบบัวบกนะครับตัวผมเองผมก็จะ พอกไว้นะครับ ครับพอกไว้ก่อนนะครับ พอกไว้สัก2 นาทีนะครับโดยการที่ ไป แปรงฟันนะครับโดยการที่ไปแปรงฟันนั่นเองนะครับแปรงฟันเสร็จครับเดี๋ยวมาดูว่าเนื้อสบู่เขาจะเป็นยังไงนะครับครับผม โอเคหลังจากที่แปรงฟันเสร็จแล้วนะครับสังเกตได้ว่าเนื้อสบู่ครับผมก็จะแห้งๆขึ้นนะครับแห้งนะครับแห้งขึ้นครับคราวนี้เราก็จะมาล้างออกนะครับล้างออกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค โอเคครับผมครับเดี๋ยวขอผ้าเช็ดหน้าแป๊บหนึ่ง ครับ นะครับ หน้านะครับ ครับสังเกตนะครับหน้าน่าจะไม่แห้งกร้านนะครับไม่แห้งกร้านนะครับครับผมครับแล้วก็นุ่มๆนะครับผิวจะนุ่มๆหน่อยนะครับครับผมครับหลังจากใช้มา5 วันแล้วนะครับรู้สึกประทับใจเลยนะครับกับสบู่ Lenez นะครับครับมากกว่านี้นะครับสบู่นี้นะครับนอกจากใช้ได้ดีแล้วยังมีวิธีการเพิ่มรายได้ด้วยนะครับครับอีกครั้งหนึ่งนะครับสบู่ Lenez ครับใช้ดีมีวิธีการเพิ่มรายได้ ด้วยนะครับผมครับ เพิ่มรายได้ได้อย่างไรเดี๋ยวติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ